ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Coral Island นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิค หรือสิ่งที่ควรรู้นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้ทั้งหมด 11 ข้อนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เราสามารถกด Space Bar เพื่อ dash ได้นะครับ ก็บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับรวมถึงผมด้วยกว่าผมจะรู้เนี่ยผมก็เล่นไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับ เพราะงั้นแล้วอย่าลืมกด Space Bar นะครับ เพื่อการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับ เราสามารถใช้จอบนะครับ ขุดดินหรือทราย เพื่อจะหาไอเทมได้นะครับ จากที่ประสบการณ์ที่ผมเคยได้รับไอเทมนะครับ การขุดดินจะมีโอกาสได้ ดินนะครับ ได้เมล็ด wild seed นะครับ ได้ขยะ ได้แมลงดิน ได้กล่องสมบัตินะครับ แล้วก็ถ้าขุด เป็นพวกที่เป็นใบ clover ที่ขุดขึ้นมาบนดินเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้รวมถึงพวกของป่าด้วยนะครับ ส่วนถ้าขุดทรายเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ทรายนะครับ ได้กระจก ได้กล่องสมบัติ2แบบนะครับ ได้สาหร่ายสีส้ม สาหร่ายสีเงินนะครับ แล้วก็ได้สมุดนะครับ แล้วก็ได้ ถ้าเป็นใบ clover ที่ขึ้นอยู่ตามทะเลเนี่ย จะมีโอกาสได้ของเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ กระจกนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับ เทคนิคการจับแมลงนะครับ เราเวลาที่เราเจอแมลงเนี่ยอย่าเพิ่งที่จะรีบเดินเข้าไปนะครับ ให้เรากด ใช้ตาข่ายจับแมลงค้างไว้ แล้วก็ย่องเข้าไปก่อนนะครับ เมื่อย่องเข้าไปถึงขอบเขตแล้วเนี่ย เราสามารถสังเกตได้ที่หลอดความตื่นตัวของแมลงนะครับ ว่ามันขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า ถ้าหลอดมันขึ้นเร็วเนี่ย ให้เราออกมานะครับ เพื่อ reset หลอดก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ย ค่อย ใช้ dash นะครับ เข้าไปจับแมลงได้เลยนะครับแต่ถ้าหลอดขึ้นช้าเนี่ยเราก็ย่องเข้าไปแล้วก็จับแบบนั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับ เทคนิคการหาสาหร่ายสีเงินเพื่อใช้ทำสปริงเกอร์นะครับ สาหร่ายสีเงินเนี่ยสามารถหาได้เยอะนะครับ ในช่วงที่เราฟื้นฟูปะการังครบ 20 จุดแล้ว ซึ่งการ ที่จะฟื้นฟูปะการังครบ 20 จุดได้เนี่ย เราจะต้อง ให้ผัก 2 ชนิดกับเต่านะครับ แล้วก็ให้นมใหญ่ที่ติดดาวเนี่ยกับเต่าด้วยทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ซึ่งมันจะเป็นของท้ายเกมละ เพราะงั้นเราจะมาพูดถึงการหาสาหร่ายสีเงินในช่วงต้นเกมนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราสามารถหาได้จาก 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือขุดทรายนะครับ หรือใบ clover 4แฉกที่อยู่ใน โซนที่เป็นทรายนะครับ จะมีโอกาสได้ 1 อัน หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเปิดกล่องสมบัตินะครับ กล่องสมบัติ เปิดมาเนี่ยจะมีโอกาสได้สาหร่ายสีเงิน 5 ชิ้นนะครับ โดยวิธีการหาก็คือจากขุดดินขุดทรายหรือการเคลียร์ขยะนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เทคนิคที่5นะครับ เราสามารถใช้เคียวนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิต โดยไม่ทำลายต้นพืชของเราได้นะครับ ข้อที่6นะครับ เวลาเก็บไข่เนี่ยอาจจะมีไก่นะครับมายืนบัง หน้าไข่ทำให้เราเก็บไข่ไม่ได้นะครับ ให้เราออกมาจากคอกแล้วก็เข้าไปใหม่ มันจะทำการ reset ตำแหน่งไก่แล้วก็ไข่ใหม่นะครับ ต่อไปข้อที่7นะครับ เกี่ยวกับแท่นบูชาอันแรกนะครับ ในหมวดของฤดูหนาวเนี่ยจะมีอยู่ผักอยู่3ชนิด ก็คือแตงโมกระเทียมแล้วก็ fairy rose นะครับ ที่จะต้องปลูกในฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเมล็ดของผัก3ชนิดนี้เนี่ยจะขายที่ร้านของแซม เมื่อเราขึ้น rank C แล้วนะครับ การที่เราจะขึ้น rank C ได้เนี่ย เราจะต้องบริจาคของครบ 115 ชิ้น และฟื้นฟูปะการังครบ 20 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ บริจาคของให้เยอะๆเข้าไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหมวดของทะเลเนี่ย เราสามารถหาของพวกนั้นเนี่ยได้หลังจากที่เราฟื้นฟูปะการังครบ 20 จุดแล้วนะครับ จะเข้าสู่ในช่วงที่เป็นทะเลที่ ส่วนของทะเลลึกนะครับ ก็จะมีพวกหอยพวกนั้นให้เราตามหานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่8นะครับ การทำน้ำผึ้งดำนะครับ น้ำผึ้งดำเนี่ยจะขายได้ตั้งแต่ขวดละ 3,000 ขึ้นไปนะครับ โดยที่จะต้องใช้ดอกไททันกับดอกลาฟเซียนะครับ ซึ่งไอ้ดอกไททันเนี่ยมันหาได้ในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ส่วนลาฟเซียเนี่ยหาได้ในฤดูหนาวนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ บ้านผึ้งที่อยู่ในบ้านเราเพื่อทำน้ำผึ้งนะครับ ก็จะขายได้ราคา ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ9นะครับ การทำอาหารนะครับ เราสามารถทำอาหารได้หลังจากอัพบ้านแล้ว แล้วก็วิธีการซื้อเครื่องครัวนะครับ เราจะต้องดูทีวีนะครับ ในวันทุกอังคารนะครับ 1 สัปดาห์เนี่ยเราจะสามารถซื้อเครื่องครัวได้1อย่างนะครับ หลังจากดูทีวีวันอังคารแล้วเนี่ยให้เราไปที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะสามารถซื้อเครื่องครัวได้นะครับ ต่อไปข้อที่10นะครับ วิธีหาเงินนะครับที่สะดวกสบายนะครับ โดยการลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือการเก็บ maple syrup นะครับ maple syrup ก็เป็นยางไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งทำไมถึงเรียก maple syrup เพราะว่าในต้นไม้3ชนิดเนี่ย ตัวเมเปิลเนี่ยจะให้ยางที่มีราคาสูงที่สุดนะครับ แล้วก็วิธีการปลูก ต้นไม้นะครับ จะต้องเว้นห่างกัน2ช่องนะครับ เพื่อให้ต้นไม้โต maple syrup เนี่ยสามารถ เก็บได้ทุกๆ3วัน แต่ถ้าเราออกเกมเนี่ยมันจะเริ่มนับใหม่นะครับ เหมือนมันเป็นบั๊กที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะงั้น ถ้าเกิดใครหาเงินด้วยวิธีนี้อยู่นะครับ ก็ให้เก็บ maple syrup ให้เรียบร้อยก่อนจะออกเกมด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็วิธี สำหรับหาเมล็ดของ maple syrup มาปลูกนะครับ เมล็ดของต้นเมเปิลเนี่ยก็จะสามารถหาได้โดยการตัดต้นไม้ต้นเมเปิลนะครับ บริเวณหน้าถ้ำนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถเขย่าต้นไม้ต้นเมเปิลนะครับ ที่มีอยู่ในฟาร์มหรือข้างนอกฟาร์มก็ได้นะครับ เพื่อเอาเมล็ดที่ drop จากมันได้ โดยการเขย่าเนี่ยผมลองทดลองดูแล้วก็คือ ถ้าเราออกเกมหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะสามารถเขย่าได้รอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 11 เนี่ย ถ้าเรามีเงินเยอะๆแล้วนะครับ เราจะต้องไปร้านขายของนะครับ ที่มันเป็นร้านของป้าที่พายเรือมานะครับ โดยที่เรือเนี่ยจะมาจอดอยู่ที่บริเวณประภาคารใต้บ้านเรานะครับ ในวันจันทร์วันอังคารหรือวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งใน3วันนี้จะมีของขายแบบเดียวกัน และของเนี่ยจะ reset ในทุกๆ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ของที่ป้าขายจะมีของที่เรายังไม่สามารถหาได้ด้วยนะครับ เช่นพวก artifact และก็ฟอสซิลนะครับ ซึ่งไอของพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถเอาไปบริจาคได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีขายพวก Geode หรือว่ากล่องสมบัติที่หายากๆด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น trick และเทคนิคการเล่นทั้ง 11 ข้อที่ผม list มานะครับ ก็เป็น หัวข้อที่มันสำคัญสำคัญนะครับ ถ้าใครอยากรู้ เรื่องอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์เพื่อถามผมได้เลย เดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้ยลิ้นพันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายจ้า